สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Master Certified Used Car ค่ะ วันนี้นะคะมีรถคันเล็กนะคะ สีสันสดใสมาแนะนำค่ะ จะเป็นรถรุ่นไหนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ตัว Nissan March 1.2 VL ปี สองพันสิบสอง ค่ะ สีสันสดใสมากเลยนะคะ สีนี้เรียกว่าสีส้ม Sun Light ค่ะ ราคาเพียง สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ แถมเซ็นเซอร์ท้ายมาให้ด้วยนะคะ สี่จุดค่ะ มาชมภายในรถกันค่ะ คันนี้นะคะ ไมล์วิ่งไปแค่ หกหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ตกเฉลี่ยแล้วนะคะ ใช้ไปเพียงปีละ เจ็ดพัน กว่ากิโลเมตรนะคะ ถือว่าใช้งานมาน้อยมากๆเลยนะคะ น่าสนใจมากค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าคันนี้ถ้าลูกค้าได้ซื้อไปแล้วนะคะ คุ้มค่าน่าขับมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพนะคะ เรื่องของราคาที่คุ้มค่า และเรื่องของสีสันที่โดดเด่นสะดุดตาของเจ้า Nissan March คันนี้ค่ะ ก่อนที่จะลงโชว์รูมนะคะ รถทุกคันได้ทำการตรวจเช็คมาแล้วค่ะ ลูกค้าสบายใจได้เลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ Walk in เข้ามาที่โชว์รูมได้เลยค่ะ อยู่หลังโลตัสมอหาดใหญ่ซอยช่องเขาค่ะ หรือโทรมาเบอร์ ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่ เก้า หนึ่ง เก้า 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 ก็ได้นะคะ คลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ